สวัสดีครับ เรียนรู้โปรแกรม Agar ERP System EP นี้เป็น EP ที่ 13 นะครับ แก้ไขข้อมูลร้านค้าที่เป็นตัวอักษรและตัวเลข กรณีอุปกรณ์ที่มีหน้าจอขนาดเล็ก ขั้นตอนที่ 1 เราก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา กดที่ปุ่ม Home ด้านล่างตรงกลางแล้วเรียกโปรแกรมขึ้นมาโดยกดที่แอปไอคอน Agar ERP System ของเรา ต่อไปขั้นตอนที่ 2 นะครับ กดที่ปุ่ม Login สีเขียว ERP Login ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะมีหน้าจอให้กรอกชื่อเข้าใช้งาน Username และก็รหัสผ่าน Password นะครับ ก็กรอกลงไปขั้นตอนที่ 4 ถ้าหากถูกต้องบรรทัดบนสุดท่านจะเห็นว่า username ก็เป็นรหัสจังหวัดของเรานะครับ จากนั้น 4.1 ให้กดที่เมนู 3 ขีดนี่ เมนูก็จะกางออกมา 4.2 เมนูในระดับหลักก็จะประกอบด้วยเมนูที่อยู่บนพื้นสีเขียวให้ท่านเลือกตัวที่ 2 นะครับร้านค้าย่อย ในขณะนั้นก็จะมีเมนูระดับรองปรากฏขึ้น 4.3 ก็ให้ท่านกดที่เมนูย่อยตัวที่ 2 ดูแก้ไขลบข้อมูลร้านค้าย่อยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 หน้าจอก็จะปรากฏรายละเอียดของร้านค้าทั้งหมด หน้าละ 10 ร้านค้านะครับ 10 บรรทัดนะครับ ที่ท้ายของแต่ละบรรทัดก็จะมีปุ่มกิจกรรม 4 ปุ่ม ในขณะนี้ 5.1 ให้ท่านกดที่เมนูขีด 3 ขีดนี้เพื่อเก็บเมนูสีเขียวๆเมื่อกี้ก็จะหุบลงนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาดูที่ท้ายของแต่ละบรรทัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ท่านวางโทรศัพท์ในแนวนอนนะครับ 1 บรรทัดก็คือ 1 ร้านค้า มีปุ่มกิจกรรมตัวที่ 1 สีฟ้าก็คือแสดงรายละเอียดดังได้อธิบายใน EP ที่แล้วนะครับ ใน EP นี้เราก็จะมาปุ่มกิจกรรมสีเขียวที่มีรูปดินสอ เพื่อแก้ไขตัวอักษรตัวเลขนะครับ ใน EP ถัดๆไป ก็จะมีปุ่มสีเหลืองเป็นรูปหมุด อันนี้ก็จะไว้สำหรับแก้ไขย้ายหมุด และกิจกรรมตัวสุดท้ายถังขยะบนพื้นสีแดงก็คือปุ่มลบร้านค้านะครับ อย่างร้านพี่เนนเนี่ยนะครับก็อยู่แถวบน นะครับ แล้วก็มีปุ่มกิจกรรม4ปุ่ม แถวถัดมาร้านเจจู จะเห็นว่า1รายการ หรือ1บรรทัดก็คือ1ร้านค้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าท่านวางโทรศัพท์ในแนวตั้ง เนื่องจากหน้าจอมันแคบ เพราะฉะนั้นปุ่มกิจกรรมทั้ง4ก็จะวางตัวอยู่ในแนวตั้ง ขั้นตอนที่ 6 ค้นหานะครับ เนื่องจากเรามีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะเลื่อนขึ้นลงดูแต่ละบรรทัดแต่ละหน้าก็ย่อมได้ แต่ในที่นี้เราก็จะใช้วิธีค้นหา อย่างเช่นเราต้องการแก้ไข ร้านค้าของคุณมณี เราก็พิมพ์คำค้นว่ามณีนะครับ ก็จะมี รายละเอียดของคุณมณีปรากฏ เพียง1บรรทัดเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนที่7นะครับ เมื่อเราได้ ร้านค้าที่เป็นเป้าหมายที่เราจะแก้ไขแล้ว ขั้นตอนที่7เราก็มาดูที่ปุ่มกิจกรรมสีเขียวที่มีรูปดินสอนะครับ ก็เป็นปุ่มกิจกรรมแก้ไขข้อมูลร้านค้าย่อย เฉพาะส่วนที่เป็นตัวอักษรและก็ตัวเลขนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 8 เมื่อเรากด ปุ่มดังขั้นตอนที่ 7 แล้วก็จะมี รายละเอียดของร้านคุณมณี และก็มีช่องสีขาวอยู่2ช่องที่ให้เราแก้ไขได้ และข้างบนนะครับ ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆ เพื่อขออนุญาตให้แสดงตำแหน่งปัจจุบัน นะครับ ท่านก็คลิกไปที่ Around ตรงนี้ เมื่อเราคลิกไปที่ Around นะครับ ก็จะเห็น หมุดตำแหน่งของคุณเป็นเข็มหมุด สีแดงนะครับ ปรากฏอยู่ จากนั้นขั้นตอนที่ 9 ก็ให้ เลื่อนมาข้างบนแล้วก็กดที่ปุ่มสีแดง ดึงข้อมูลเก่ามาแก้ไข หลังจากท่านกดปุ่มนี้ ก็จะมีหมุดร้านค้าของคุณมณี ในที่นี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ปรากฏขึ้น ขั้นตอนที่ 10 เราก็แก้ไข พอเราสนิทกับคุณมณีพอสมควร เราก็ทราบว่าจริงๆคุณมณีมีชื่อเต็มว่าคุณมณีนาถ นะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ 1 ร้านที่ 2 จากนั้นขั้นตอนที่ 11เราก็กดปุ่มจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลก็จะเก็บลงในฐานข้อมูลนะครับ กรณีอุปกรณ์ที่มีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ อย่างในที่นี้ก็อาจจะเป็นแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 1 ถ้าเป็นแท็บเล็ตท่านก็กดที่ปุ่ม Home ด้านล่างตรงกลางนะครับ ก็จะมีแอปไอคอนเยอะแยะมากมายในบรรดานี้นะครับ ก็มีแอปไอคอน AGAR System ของเราที่สร้างไว้ใน EP ที่ 3 ปรากฏขึ้นก็คลิกลงไปนะครับ โปรแกรม Agar ERP System ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ที่มุมบนด้านขวามือ เพราะฉะนั้น step ที่ 2 ให้กดที่ปุ่ม Login ERP Login ตัวนี้สีเขียวนี่นะครับ เมื่อกดลงไปก็จะได้หน้าจอนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็ให้กรอกชื่อเข้าใช้งาน Username แล้วก็รหัสผ่าน Password นะครับ ถ้าหากถูกต้องท่านจะเห็นว่าบรรทัดบนสุด Username ก็จะเป็นรหัสจังหวัดของท่าน นะครับ พร้อมด้วยเมนูนะครับ ขั้นตอนที่ 4 4.1 เราก็เลือกเมนูหลัก ร้านค้าย่อย เมนูรองก็จะกางออกมา ในเมนูรองให้ท่านมาเลือกเมนูที่ 2 นะครับ ดูแก้ไขลบข้อมูลร้านค้าย่อย ขั้นตอนที่ 5 เราก็จะได้รายการร้านค้าทั้งหมดเลยนะครับ โดยจะแสดงหน้าจอละ 10 ร้านค้า ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะแบ่งเป็นหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ท่านสามารถกดที่ตัวเลข หรือกดที่ปุ่ม next ถัดไปนี่ได้ เพื่อดูรายการร้านค้าที่เหลือ โดย 1 บรรทัดนะครับ ก็จะแสดงร้านค้า1เจ้านะครับ 1 ร้าน นะครับ พร้อมกับตอนท้ายของแต่ละบรรทัดก็จะมีปุ่มกิจกรรมอยู่ 4 ปุ่ม ปุ่มสีน้ำเงินก็คือดู อันนี้เราได้ลองทำดูแล้วนะครับ ใน EP ที่แล้ว ถ้าต้องการแก้ไขตัวเลขตัวอักษรให้กดปุ่มสีเขียวที่มีรูปดินสออยู่ ถ้าท่านต้องการย้ายหมุดก็กดปุ่มสีเหลืองที่มีรูปหมุดอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการลบร้านค้า ก็กดที่ถังขยะบนพื้นสีแดงนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ เนื่องจากร้านค้าเรามีจำนวนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็จะจำกัด เฉพาะร้านค้าที่เราต้องการแก้ไข ซึ่งในที่นี้เราก็จะแก้ไขร้านคุณมณี ดังนั้นขั้นตอนที่ 6 ที่ช่องค้นหาก็พิมพ์คำว่ามณี ก็จะเห็นว่ารายการร้านค้าคุณมณีก็ปรากฏเพียง1บรรทัดเท่านั้น นะครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ หลังจากเราจำกัดรายการเหลือแต่คุณมณีแล้ว ถัดไปให้กดไปที่ปุ่มสีเขียวขั้นตอนที่ 7 นะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลร้านค้า เฉพาะที่เป็นตัวอักษรและกับตัวเลข จากนั้นจะมีข้อความด้านบนนะครับ ให้อนุญาตแสดงหมุดปัจจุบันนะครับของตัวท่าน อย่าลืมว่าท่านตอนนี้คือท่านไปอยู่ที่ร้านค้าแล้วนะครับ แล้วก็กดอนุญาต ซึ่งก็จะปรากฏไอคอนรูปเข็มหมุดสีแดงแทนตำแหน่งของท่านที่ร้านค้า จากนั้นขั้นตอนที่ 9 ดึงข้อมูลเก่ามาแก้ไขปุ่มสีแดงนี่นะครับ กดลงไปเลย ก็จะปรากฏหมุดของคุณมณีนะครับ สีเหลือง ปรากฏขึ้นหรือจะเป็นสีอื่นก็แล้วแต่เส้นทางการขายนะครับ จากนั้นเราก็ มาแก้ไข เราก็จะเปลี่ยนชื่อคุณมณี เป็นคุณมณีนาถ แล้วก็เว้นวรรคเส้นที่ 1 ร้านที่ 2แล้วก็แก้ไขข้อมูล ขั้นตอนที่ 11 ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ กดปุ่มจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลทั้งตัวหนังสือตัวเลขแล้วก็หมุดก็จะไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลนะครับ